ไปเลย
ไปกันต่อไปกันต่อ กับญี่ปุ่นวิวเหมือนเดิมค่ะลูกค้า
อืมค่อยๆอย่างเงี้ย
มาแล้วผู้ใหญ่จ้าจ้า ลองดูดิอีกที่หนึ่งดิ
ไป
อีกลูกหนึ่งดิ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
น่ารักน่ารัก
ผู้ใหญ่
ไม่กล้าสะบัดเลยเพราะว่าเขามีอะไร
จริงเจ็บ
เบี้ยง
เวลาเขามีอะไรลูกค้าหัวแตกนะอ่ะไป
เจ็บมากอุ๊ยสวยนะเอาจริงๆสวยนะ
อ่ะไป
อ่ะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อย่าว่าไปสาว
ไม่กล้าสะบัดเลย
วันนี้ฉันใส่เสื้อสี
แก
นี้เธอมองเห็นฉันไหม
กอบแกบกอบแก
อ่ะ
บ
ก็คืออากาศหนาวปุ๊บเปิดเลยเปิดลูกนี้เลย เพราะว่าหนาวมาก ได้ยินไหมคะพี่บอส ได้ยินไหมพี
โต้พี่โต้ลองลองถอด่ปุ่มแล้วเสียบใหม่ดู
เก็บมาแล้วครับ
ถอดแล้วเสียบใหม่แล้วเหรอ
ได้
ไม่ได้ยินเหรอ
เอา
ยิน
เอาเงามาจากบ้าน
อ๋อ
นมมาหมอง
ได้ยินไหมพี่
เอาเอาเอาดีดูเอาดีดูแหมมันตาจริงจริง
เสียงนี้ก็ดังบางเว
เออเออ
จริงลองไหม
ลูกค้าอ้าวลูกค้าสกีแจ็คเก็ตหญิงชายค่ะ
นี่จ้าลูกค้า
บ้า
ของผู้ใหญ่นะจ๊ะของผู้ใหญ่นะจ๊ะ
คุณเป็ดนี่สวยมากเลย
แต่พาราเท่ากันเลย
ของจริงแม่เลยสวัสดี
สองเก้าศูนย์ศูนย์ลูกรีวิวสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ซื้อสองลูกลดไปเลยสามร้อยบาท
ในช็อปมี สองพันเก้าร้อย นะ
แล้วก็แบรนด์เยอะเหมือนกันแม่ญี่ปุ่นน่ะบอกเลยว่าจะลูกไหนก็แล้วแต่หนูท้าชนเลยว่าเยอะจริง
ถ้าแบบ ขนเป็ด อุ้ยหนูหนาวแล้วเหรอ
P
หนาว
พี เอ เอส นี่คืออะไรอ่ะ
ลูกค้าแต่วันนี้หนาวนะวันนี้ลูกไม่หนาวรู้สึกว่ามีลม
จริงวันนี้แบบว่า ลูกค้าวันไหนร้อนไม่ร้อนสังเกตดูเวลาหนูลองผ้าหนู
ฝนตกไงพี่
ไม่ก่อนฝน
จะถอดเร็ว
ฝนตก
ตกเว้ยมันลมมันเย็นตก
ใช่ใช่ใช่ฝนตกด้วย
ลมเย็นเย็นฝนตก ยูนิโค
ลูกค้าคือแบบว่าจริงๆเนี่ยพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเรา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 ก็สามารถถ่ายรูปนี้ใช่ป่ะแล้วก็ไปทำเบื้องหลังเป็นอะไรแบบเจ๊แปนนี่เลย
นี่
เราก็ทำเป็นหิมะจริงๆเราโรยโฟม
ดูดิ
นี่
อกหักมากอ่ะ
อันนี้ จี อาร์ แอล นะลูกค้า
จะฟิลเตอร์ก็ไม่ได้เลยนะเป็นโฟม
เป็นโฟม
เล่นเสร็จเก็บต่อด้วย
นะลูกค้าอ้าว
โอ้ไนกี้
ดูรุ่นนี้
โอ้ไนกี้
ดู ลูกค้าชายหญิงนะคะปนกันเหมือนกันค่ะเหมือนกับของเด็กเลยนะจ๊ะ
โหเมื่อกี้อาดิดาเอาไนกี้อีกแล้วเหรอให้ลูกค้าดูยัง
นี่
อันนี้เคป้า
อันนี้ของผู้ใหญ่เนาะ
ใส่ได้สองด้านลูกค้า
แมนของผู้ใหญ่อีหลี
แม่แม่อย่าตกใจนะดูของ
เคป้า
เฮ้ย
เด็กของเด็กเขาก็จะมีความสีสันเนาะของผู้ใหญ่มาก็จะเป็นโทนแบบความญี่ปุ่นจะเป็น
ลูกค้าใส่ด้านเดียว เอ้ยใส่สองด้าน
มันมันเป็น
โทนมินิมอลนะ
อ๋อ
แบบใส่ได้เห็นป่ะมันเป็นมันเป็นแบบมันใส่ได้สองฝั่ง
อุ้ยเท่นะเนี่ย
ไม่ตอนนี้จุกก่อน
มันจกตังอีกแล้วลูกค้าแล้วอาดิดาสเอาไปไหน
เป็นนู่นไปนู่นละ
แพงนะ
โอ้โหใส่สองด่านด้วย
ในช็อปมีหลายพันอยู่นะลูกค้า
ใช่เป็นพันนะเสื้องั้นเป็นพันเลย
ไนกี้นะลูกค้าสวยมากตัวนี้
ลูกค้า
พอใส่ฝั่งนี้รถไม่ชนหรอก
ของผู้ชายของผู้ชายนะ
เพราะอะไรสีมาจ้าสละเกิน
เขาหาเองเจออะแน่นอน
นี่
เพราะปกติลอยลอยเลย
จ้าสละเกินไนกี้สวยด้วยหุ่นมาก
ไม่เห็น น่ารักไหม
อุ๊ยเออแต่มันอุ่นนะไม่ไม่แล้วคือมันนุ่มๆอ่ะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลใส่ไว้
อันนี้ของจีอาร์ แอลขนเป็ดนะเบา
เท่มาก
หนูมันคือ จี อาร์ แอล
สวย
มันเป็นทรงอย่างนี้แต่เบามาก
ขามันไม่มีหรอก
ใช่ใช่มันสวย
มีความแขนป่อง
อะไรงั้น
ดูไม่ดูพี่พี่เปิ้ลดูมีเนื้อมีหนังดิ
เกาหลี น่ารัก
ดู สวยอะแม่ รีบเก็บเถอะ ก่อนที่มันจะไม่มี
ลูกค้า เบานะ
เฮ้ยสวยมาก
คือถ้าลูกค้าใครเล่นนะเบานะ
หนูบอกให้ แม่ไม่ได้กลัวว่าจะขายแพงขึ้นราคานะ กลัวมันไม่มีของ ดูดิ
อันนั้นเขาขับไปขับมาทำไมวะพี่โต้
ใช่ไหม
ดูว่างนะคนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาเขาพี่กีลองกล้องเปล่า
อ๋อเหรออ๋อ
ดูดิ ลูกค้า
อ๋อนี่ก็ใช้ได้สองด้าน
อุ้ยแต่คือมันแบบ ดูมันเหมือนหนานะลูกค้าแต่มันเบามาก
เบา
ใส่สบายมากอะ่ะ
มีนะกระเป๋าอยู่ไหน
คือเดี๋ยวนี้ เทรนอ่ะเขาไม่ใส่หนังกันแล้วลูกค้า
เออ ดูดิ
เขาใส่แค่นี้แหละแต่ให้ความรู้สึกที่อุ่น
จำได้เปล่าเสื้อกันหนาวอ่ะคือกระเป๋า
อุ่นจริง
นี่
ใครไม่มีแฟนนะคะ ก็ซื้อเสื้อไปก่อนได้เลยนะคะ
ข้างหลังอ่ะเขาแบบจกกระเป๋ากันอย่างเดียวเลยเว้ย
ไม่แขวนเลยนะ
แทนที่เราจะกลับตะเข็บ
เฮ้ยจบได้เงินเมีย
ไม่แขวนเลย
ให้เรา
นะ
นะ
กลับควักตังกันอย่างเดียวเลย ไอ้โปโลแคลป
แขวนกันบ้างนะ
โปโล เธอเราแบ่งกันด้วย
ไอ้แฝะไอ้แฝะใส่หุ่นหรือล้วงกระเป๋า
โปโลสเกอร์เบอร์
อุ๊ย อันนี้คือต้องสวยชัวร์ป้าบ
สีเหลืองจ่าซะเลย
นี่ลูกค้าขนเป็ดก็จะแบบว่า ไม่ได้หนาคือแบบว่านุ่มๆเบาๆใส่แล้วยังเห็นทรงของตัวเองอยู่ไม่ได้ใส่แล้วบวมฉึ่งนะลูกค้า
จริง โซะโซะอ่ะลูกค้า
กันหิมะด้วยกัน
อ่ะกันหิมะได้พวกนี้มันเป็นผ้าร่มลูกค้าได้หมด
อ่า
ถ้าสมมติว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้แบบเอาไปขายคนที่ไปหิมะพี่ไปขายคนบนดอยอ่ะด้วยความที่มันหนาวมันจะมีไอน้ำเกาะเขาเรียกอะไรน้ำค้างแม่คะนงแม่คะนิ้งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเสื้อเขาจะเปียกๆชื้นๆใส่พวกนี้ได้เลยนะ
น้ำค้าง
กันหมอกกันเปียกหมอกได้ สวยมาก ซื้อซื้อไปขายซื้อบริไปบริจาคยังไงตอนตอนนี้ก็ไปได้ ใช่ได้ ลมเสีย
ดูดิ ลูกค้าสวยมาก
ดูก่อน น่ารักไหม
กับรองเท้า
จะบินไปไหนนั่น
บินไป น่าจะห้องน้ำนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ดูดิ สวยอ่ะ เอาเอาเอายังยังยัง พี่แกะให้หนูหน่อย
บางตัวก็ถอดหมวกได้บางตัวก็มีหมวกซ้อนนะลูกค้าไปดูเอานะคะ
เออ นี่เขาจะทำเป็นแบบข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ หรือข้างหลังแบบรัดตัวก็ได้ อุ้ยสวยมากแม่
อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะ
แบบนี้หนูว่าน่าจะแพงมากลูกค้า น่าจะหลายบาทนะแบบเนี้ย
มันก็
เป็นแบบ ใส่เขาเรียกว่าใส่อะไรอ่ะพี่เปิ้ลถุงน่องเหรอ
ใช่เลกกิ้งค่ะ
ถุงน่องเออ feel แบบนั้น
นี่แล้วตัวนี้ถอด
โตะเลย
มีฮูดตรงนี้นะเก็บด้านหลัง
วิสวยตัวนี้สวยจัง เท่อ่ะ ตัวนี้เท่อ่ะ
แล้วก็เก็บเพราะว่า กันลมกันอะไรแบบลงหัวเงี้ยบางคนกระหม่อมบางเนอะโดนนิดๆหน่อยๆก็ไม่สบายก็
เท่มาก
นี่
กันได้
จีนไอ้ญี่ปุ่น
ไฟเอา
แฝดกันปะเนี่ย
นี่อันนี้แบบสไตล์แฟชั่นที่เป็นทรงสั้นก็มี
ใช่ ลูกค้าแบบอย่าตกใจนะ ด้วยความที่เราเมื่อกี้เราเปิดของเด็กเนาะ
ใช่
ของผู้ใหญ่อาจจะดูแบบเรียบเรียบไม่ได้มีลายอะไรมาก แต่ว่าสวยลูกค้า เป็นโทนของญี่ปุ่นเขาจะเป็นโทนประมาณนี้อยู่แล้วนะคะลูกค้า
แบรนด์นะเรียกอะไรไม่รู้
พาราอยู่ที่ สองเก้าศูนย์ศูนย์ ลูกรีวิว สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะคะ ลูกค้าซื้อ สอง ลูกลดไปเลยสามร้อยบาทค่ะ
แบรนด์นั้นนะ มันก็สวย
อะไรเหรอลูกค้า
สวยอ่ะ อ่ะถามจริงเนี่ย
น่ารัก
เนี่ยพี่เปิ้ลต้องใส่แบบเนี้ย
ญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีความเรียบหรูแค่นั้นแหละ
จริงใช่
ก็แค่นั้นแหละ
เรียบหรูมินิมอล
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเลย
แค่นั้นแค่นี้
ยูนี่ ยูนี่พูดเต็มไม่ได้ ยูนี่ยูนิโจ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวโดน
โดนไปยังพี่โต
โดนไปแล้วจ้ะ จริงเหรอ
ปิดไปเลยก็ได้
มีคนไหมคะพี่
นี่
โดนไปแล้วฉันทำอะไรผิดวะ
มันเป็ดสวยมาก
เออของเป็ดสวยมาก
มีสเวตเตอร์ hood ไหมคะของเด็กหรือผู้ใหญ่คะลูกค้า
ฮูดไม่มีค่ะ มีฮูดเด็กค่ะลูกค้าดูดิลูกค้าขนเป็ดสวยมากประมาณเจ็ดสิบตัวค่ะกระสอบหนึ่ง
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ เจ็ดสิบ ตัวลูกค้า
แต่ว่ากระสอบนี้หนูจะนับให้ใหม่นะลูกค้าตอนนี้ขนเป็ดนะ
ใช่ อันนี้ที่เราแจ้งกันได้เพราะว่าเป็นกระสอบที่เราเคยเปิดกันนะคะ ลูกค้าตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า
สเวตเตอร์ฮูดผู้ใหญ่มีไหมคะ
สี่
ฮูดผู้ใหญ่ไม่มีมีฮูดเด็กค่ะ
สี่สิบห้ากิโลนะคะ
เนี่ยแจ็คเก็ตครับ
ลูกค้า
ดูลูกค้าดูสเวตเตอร์คอกลมของไอ้นี่ไปก่อนนะ
สี่สิบห้ากิโล
ของอะไรนะ
ไม่ไม่ได้เหมือนไปต่างประเทศอะ
เอ้ของไหมพรม
ไปไหนอะพี่เปิ้ลพี่พาไปไหนอะ
อ้าวโค้ดไง
อุ้ยหูตัวเบลอ
สวยด้วย
โค้ดไงรู้จักเปล่าโค้ด
ไม่รู้จัก อันนี้ global
อ่าไม่รู้
พี่ใส่ปุ๊บหนูไม่รู้จักเลย
ขนเป็ด จะบอกว่าสเวตเตอร์ของผู้ใหญ่เราจะมีแต่งาน crop เท่านั้น
ใช่แล้ว อุ้ยแต่สวยนะ
สวยมาก
ลูกค้าหนูหนูงงมากเราเคยเปิด
เราจะมีแต่งาน crop เท่านั้น
หนูเปิดมา แล้วลูกค้าเอาลูกรีวิวไปขายอะบอกเลยโอ้โหสวยอันนี้สวยจริงลูกค้าไปดูรีวิวได้เลยค่ะ
สเวตเตอร์ crop สวยมากคือใครมาแนวแบบสไตล์แรปโย
บอกเลยลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าคุ้มเลยไม่ต้องพูดเยอะเลยนี่
อะไร เบสบอลหนอ
เบสบอลสวยมากตัวนี้
เบสบอล
เบสบอลลูกค้า
คุ้มเลยจ้า
น่ารักอุ๊ย
ไม่ผิดหวัง
อุ๊ย มันเจอ
ไม่ใช่
เจอซักยัง
งู
ไม่ใช่ ชูชู
ไม่ใช่ทิชชู่
นี่ไงแมทเป็นเริ่มเทิมนี่
นับก่อน
อะ
สองสามสี่มีสี่
อ๋อมึง
อะ
ไม่ใช่แมส
แมทด้วย ไม่ของผมอะแมท
อ่ะมีสี่เป็น
มีอะไรสิ
เป็นชิ้น
เป็นชิ้น
อ้าวอ้าวอ้าว
เลี่ยน
เป็นชิ้น
อ้าวอ้าว
เป็นเลี่ยน
ลูกอม
โมโหเดี๋ยวรับรีวิวนะ
ไม่ใช่ใบ
อ้าวอ้าว
ลูกค้า
เป็นเลียน
เกลียดอ่ะ
อะไรวะ
ทำไม ทำไมไม่เอาออก
เขาจะบอกว่ามาจากญี่ปุ่นจริง
มาจริงอ่ะ ไม่เชื่อเราไปดูขนมอันเนี้ย
ใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิม
ใส่เพื่อเข้าไป
ผมโยนไปแล้วแบบสองอันเมื่อกี้นึกว่าเงินอะจุกกระเป๋าก็เอา
ได้ทุกอย่างครบค่ะ
จกกระปับ
กูแล้ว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 
คุณอาฟงรับรีวิวค่ะ
ได้
ได้
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
สวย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 ๆเอาไป
ขอบคุณค่ะ แสดงว่า ลูกค้าอยากได้ลูกอมลูกค้าอยากได้ลูกอมสี่เม็ดตะกี้พี่เปิ้ล
ลูกค้าอยากได้ลูกอมเธอ ลูกค้าอยากได้ลูกอมฉัน
ตัวนี้มีราคานะ
ชัวร์
รู้
ลูกอมสี่เม็ดตะกี้เลย
อุ้ยลูกค้าอันนี้เหมือนในนี่เหมือนในหนังเกาหลีเรื่องหนึ่งทรงนี้เลย
เขาพูดว่าในในในหนังเกาหลีเขาพูดว่า
ให้
เขาพูดว่าอะไร
ฮัมสมิดา
<laughs> แต่ว่า
ไม่รู้
อาคาวามิตะ
อาคาสอะไรนะ
อันยาวเซียว
안녕하세요 안녕하세요
<laughs> ไอจีนักกันนักไงโย
안녕하세 요
คันหูไม่รู้ว่าเป็นอะไร
และอาริกาโตะนี่คือภาษาอะไร
มาจากญี่ปุ่น
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อเหรอ
มาแล้วคันหู
นี่ลูกค้าอันเนี้ย
คันหู
มันผมอะไรวะ
มาฟันดู
แม่จะบอกว่าตัวเนี้ยมีอยู่ใน
อุ้ยสวย
ซีรีส์เก่าแบบนี้เลย
เกาเหลาหน้าปากซอยค่ะ
ไม่ใช่แดจังกึมแต่ว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งในหนังเกาหลีเป็นเสื้อคอทรงแบบนี้กับเสื้อทรงอย่างนี้เลยลูกค้าไปหาเอามันเกี่ยวกับ
เป็นดึมจังแก
ลูกค้าบอกว่าจุกเบาๆหน่อยได้ให้ลูกค้าจุกได้มั่ง
อะไรไม่รู้
เกี่ยวกับอะไรวะ
จุกกระเป๋าไงพี่บอกว่าจุกเบาไอ้
เกี่ยวกับกฎหมายทนายอะไรประมาณนี้เนี่ยนี่นี่ทรงเกาหลีเลยนี่
ที่ที่ที่พูดให้เดาอ่ะจำชื่อเรื่องไม่ได้นะคะลูก
ไม่ได้ดูด้วยแต่เห็นแต่เห็นในหน้าเขาเรียกว่าอะไรวะเวลาแปะหน้าซองอะ
ดู วิสวย วิน่ารักอ่ะ
หน้าซองวิดีโอเขาเรียกว่าอะไร
ลูกค้าหนูจะบอกเลยว่า
ลูกค้าสวยมาก
ยังไงอ่ะเอาญี่ปุ่นไปอะขายได้ชัวร์แม่
หน้าซองวิดีโอรุ่นไหนเนี่ย
เออหน้าซองวิดีโอเขาเรียกว่าอะไร
รุ่นไหนเนี่ย
เพราะว่า
โอ้
ไอ้หน้าซองวิดีโออะเรียกว่าอะไรพี่โต
ไม่เคยดูวิดีโอ
โอ๊ย
ซีดี
เออไอ้พวกอย่างนั้นอะแผ่นปกอะปกแผ่นน่ะ
ลูกค้าญี่ปุ่นน่ะ
มอสซิโม
ด้วยความญี่ปุ่นน่ะเขาเป็นแบบสีมินิมอลอ่ะ
ใช่
ลูกค้าสวยมาก
สวยมาก
เอาจริง
ค่ะ
นี่
ยังไง
สวย
เจอ Adidas Puma เน็ตพี่ไปกี่ตัว
เน็ตหลุดค่ะเน็ตหลุดอ่ามาละ
อืมใช้เน็ตตัวเองยังจะหลุดอีกเหรอ
เฮ้ยพี่เปิ้ลแบบนี้เขามันใส่ได้สองสองอันปะ
อะไรลูก
แบบนี้ใส่ได้สองทางไหมคะ
เขาใส่ข้างในนั่นแหละข้างในมันอุ่นแล้วข้างนอกเขาจะกันน้ำเอา
แล้วทำมาเป็นปึกอะคิดยังไงวะ
กันหิมะกันไอน้ำอย่างนี้
แล้วทำมาเป็นปึกอะคิดยังไงวะ
ลูกค้าขนเป็ดเนี่ย
ป้าหนูเห็นหนูเห็นซิปมันสับได้ไง
ขนเป็ด อ๋อเหรองั้นแปลว่าได้ใส่ได้สองด้านถ้าซิปสับได้หน้าหลังอ่ะ
เฮ้ยมันเก๋นะ
มันเกรดมันกรูด
แต่แป๊บนึงนะแม่หนูจะใส่ให้ดู
ไปพี่ไปญี่ปุ่นปะ
ไปญี่ปุ่น
อุ้ยน่ารักมาก
พาสปอร์ตไปไม่ได้จะไปไหนก่อน
ลูกค้า ดูดิ
บ้านดำไม่ทันนะครับ
บ้านดำไม่ทันค่ะพี่
แม่ลูกใหม่ได้นะ ลูกใหม่พาราสองเก้าศูนย์ศูนย์
อันนี้ของฟิลคอ อันนี้ของฟิลคอน่ารักมากสวยมากสีแดงน้องแดง
ดูดิ น่ารักอ่ะ
อุ้ยอันยอง
ไฮชิกะเลกะตอ
อาริกาโตโกไซมา
อะไรภาษากะลาปะตา
โออิชิเดสตา
โออิชิโออิชิ
อะไรอีก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สมอนสมอน
อันนี้เหมือนของตำรวจนะพี่นะ
อิชิตันอิชิตันโออิชิ
ใช่ป่ะเหมือนของตำรวจญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ย
คู่แข่งกัน
สวย
อันนี้ไหน
เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้ว เจอกันอีกทีงานจีนเลยได้ไหมอ่ะใครเอาอีกบอกนะลูกค้าสำหรับงานสกีแจ็คเก็ตตัวนี้ของผู้ใหญ่มีโปรโมชั่นนะคะซื้อสองลูกลดสามร้อยลูกค้าจะซื้อคู่กับเด็กก็ได้นะใช้โปรสองลดสามร้อยได้เลยนะหรือจะซื้อคู่กับเด็ก
ไปค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวหนูกำลังจะส่งไปแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยแล้วดำไปหมดเลยแล้วเองก็ใส่ดำนี่คือมั่นมากเลยนะยีฟันเนี่ย ยีฟัน
อืมขาวกว่า
เฮ้ยนะลูกค้า
ไม่ขาวเหลือง
จะบอกว่า
เอ๊ะ
นี่แหละ
อะไรวะเนี่ย อะไรวะตูตู
ใส่ดำไปหมดเลยลูกค้าจะดูยากนิดนึงแต่สวยมากสำหรับกระสอบญี่ปุ่นใครรับอีกแจ้งได้เลยกับสกีแจ็คเก็
อะไรเนี่ยเห็นไหม อะไรวะ
ไปจ้าเดี๋ยวไป
ตนะคะ
เนี่ย
ดูงานกันค่ะลูกค้าจ๋า
ขอบคุณครับ
สวยมาก
ไปได้เลยไปได้เลยเอาไปเลยไป
ไปดูงานกันนะคะลูกค้ามีทั้งชายและหญิงปนๆกันไปแม่สวยมากๆอ่ะ
ยกไปให้ลูกค้าดู อืมนี่ใส่ตีคอสวยมาก
เดี๋ยวให้ดูนะคะลูกค้า นี่ พาราอยู่ที่สองเก้าศูนย์ศูนย์นะคะลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยแม่
เฮ้ยเก็บป้า แคปป้า
ป้าเก็บปลาทิ้งไปแล้ว
อ่า
โหอาดิดาสไปกี่ตัวเมื่อกี้
นี่
สองตัวป่ะ
โตกันเลยนะคะ
พี่ว่า overprint ตัวข้างหลัง
อะไรวะไน
ลูกค้า
สวยมาก
กี้อันอันนี้
อ่าดูฝั่งนี้กันค่ะลูกค้า
ไนกี้ เออดีดัดสอง
อาดิดาสใช่ไหมที่ว่าข้างหลัง overprint อะ
ได้ ลูกค้าหนักมากเลย นี่อ่าลูกค้าไปต่อไหมคะ อุ้ยมีอีก
เอฟวันสวยมาก
สวยๆ
โอ้ดูใส่แป๊บเดียวแม่งเหงื่อแตก
ลูกค้าดู นี่ลูกค้าจ๋าพาราสองเก้าค่ะซื้อสองโลลดสามร้อยบาทค่ะ
สวยมากอันนี้ที่ยังเฮลค่ะน่ารักมาก
สวยมากเนี่ยคนเป็นเนี่ยสวยมากดูดินุ่มมาก อุ่นจัดเลย
อุ่นอย่างเงี้ยอุ่นลูกค้าแต่ว่าคุณสมบัติของเขาคือ
ร้อนแต่อยู่ในประเทศร้อนตลอด
บาง เบาลูกค้าน่ารักมาก อุ่นอุยอุยแบบบางๆเบาๆเมื่อกี้ฉันเห็นอาดิดาสอีกตัวหนึ่งสีอะไร
นู่นนู่นนู่น
สวยมาก
เดี๋ยวให้
แล้วทิ้งอาดิดาสฉันไปแล้ว เอาไปเลยลูกค้าญี่ปุ่นตัวนี้หนูขายมาทุกปี
นี่สวยมาก
ดีจริงๆหนูขายทุกปีนะคะบางตัวเจอ The North อะเข้าไปอะโอ้โหก็คุ้มแล้วเมื่อกี้ของเด็กก็เจอ The North ไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เกือบหมื่นนะพี่นะอ่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยกับสกีแจ็คเก็ตผู้ใหญ่นะคะตัวนี้ สองพันเก้า